จักสิเปลี่ยนแนวหาไปใหม่เรื่อยๆพี่น้องจักเฮ็ดหาเฮ็ดจักหาแมงทับหาขุดอึ่ง ได้หยังก็เอา
อ๋อผู้หนึ่งเคาะผู้หนึ่งซ่อมเนี่ยคือสิได้ลาย
ขอดูสิส้ม
ซ่อมเดี๋ยวมันบินลงเลย มันแดดอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แมลงแมลงแมลงแมงยังกับภาษาไทยนะ แมงทับทิมใช่บ่
เห็นไหมนะ
บิน
ซับ
นั่นนั่นนั่น ได้สามตัว
สามตัวแล้ว
อยู่ในกกแดงนี่เนาะ นี่ลงมาแล้วเดี๋ยวนะ
สอง ทำไมที่นี่
เอ้าจะมีแมงขับเสยบัน
หาตัวแล้วคนเดียว
หาตัว ว้าพี่น้องกกเดียว ขออีดูว่าก็ อยู่ในต้นแดง
มันตัวกับบูบินนะตกเลย จริงๆ
นั่นก็
หูบึ้งมันใหญ่ดิ
แปลว่าเบิ่งไม่หูบึ้งนี่ ป้าทุกคนเบิ่งแน่
กำลังงาแมงขับ
อิหยัง
เห็นเป็นหลายเลยต่อดูหาจอมัน
หูบึ้งไป
โอ้บึ้งนี่นะ กุดด้วยนี่เนาะ
แม่น
กดลงดูบึ้ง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 
เบิ่งถ่ายบุกไป
ถ่ายหัวดู
หูใหญ่ลิลอ
ใช่แล้วหูบึ้งนะ
เป็นมาดูฮะ สบายดีทุกคนมื้อนี้
โอ้ย
มาเลาะป่าหลังจากที่ว่าหาเห็ดแล้วเรา มาขุดบึ้งเพราะว่าเห็นหูบึ้งหูแบบแบบบ่เคยเห็นจักเทื่อนะซัม พี่
หูสัมปุย
สัมพีสัมแขน
ทำพี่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 
เดี๋ยวให้เบิ่งหูกัน ให้เบิ่งแล้วให้เบิ่งแล้วให้เบิ่งอีก
อ๋อ ให้ชาวแปรลงไปด้วยฮะ
พี่น้อง
งามนะ
จะคือหูกบนี่ค่ะแต่ว่ามันสั้นเดี๋ยวให้บอกก็ขุดเนาะ แต่เคยเห็นอยู่บึ้ง
ใหญ่ลิลอ
เคยเห็นอยู่ เคยเห็นบ่ บึ้งมันมีสองชนิดแล้วก็บึ้งบ้ากับบึ้งกินได้เนาะ
แม่น
มือบาเป็นอะไร
บึ้งบ้าครบแล้วเป็นบ้า
อืม เขาสิกา
พวกกอขี้ไก่นะ
ขุดเลยมัน อุ้ยแมงขับนะมันสิไปมันบ่มีแนวใส่
แต่ต้องเสือ
เดี๋ยวใส่ตรงเสือกัน
เห็ดไว้ เสือ MC เด้อ
บ่มี บ่มีเราเห็น
ใส่เบาะรถมาหน่อย
มันอันน่ะพี่น้องแมงขับนะเวลาแดดแล้วมันอยากบิน ล่วงลงเด้อ บ่ซับมันบ่
เลิศ มาตึกนี่นะ
จักสิใส่บาน
จกกระจกบ่ได้
เดี๋ยวมันครบมันมีพิษเนาะก็เนาะ
แม่น
ลัดนะ ลัดนะบ่ว่าแต่เคยเห็นพี่น้องเคยกินอีพ่อเอาไปจี้แต่ยังน้อยจี้กิน รสชาติมันก็จะคือแมงอิหยังว่าแมงงอดบ่ก็แมงเงา ตระกูลเดียวกันมันกว่าเนาะอยากซับลงลึกเลยอย่ามันคาซับมัน
มันกว่า บ่มันขุดบ่ได้เลย
บ่
หูมันสั้นมันเลยอัดหูดิน
มึงบ้าคนมาใส่หัวเป็นบ้า
มันคบเฮานะเฮาเป็นบ้า
คบไปเป็นบ้าหรอ
ปัวบ่ได้เซาเลยคันมันมีพิษมันแล่นเส้นประสาทเฮาบ่ก็ มันทำลายเส้นประสาทเฮาเนาะ ที่ว่ามันเป็นบ้า
อันนี้ก็เราขุดฮอดมันก็แล่นพุดขึ้นมาแหละ
บึ้งน่ะมันแล่นเด้ มันมีใยพี่น้องใยคือใยแมงมุม เออคิดออกแล้วบึ้งน่ะตระกูลเดียวกับแมงมุม
อ่ะ
แต่ว่าเป็นสัตว์ใหญ่กว่าแมงมุม เดี๋ยวเอามาหาเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นตัวแบบใด คือสิถึงแล้วบ่จักนี่มันบ่เลิกปานใดเนาะค่ะเนาะ
สัตว์อันนี้หายาก
สัตว์อันนี้หายากบ่
แม่น บ่ฮู้ว่าหม้องอื่นหายากคือกันบ่
เฮาถึงแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งดำๆแม่นบ่เกาะ แม่นบ่ย้านเด้
ป๊อดใหญ่อีหลีทุกคน
แปะเอ้ยมันสิแล่นขึ้นมาแล้วแต่กล่องถือเองดู
ใหญ่อีหลี
<laughs> ย้าน
นี่สังเกตทุกคนแบบ ใหญ่อีหลีหรอ บ่เคยเห็นขนาดนี้จักเทื่อ
ย้านเลยปกก่อน อย่ามันแล่นขึ้นมา ไม่ได้สิถือก็ได้ ถือกันนะ
ป๊อด
ทุกคนเบิ่งเด้อ เอามันขึ้นหนิ่งได้แต่ก่อนคือบ่เห็นเลยเป็นตัวแม่จ้ะ ตัวแม่มันบ่ดื้อตัวผู้เว้ย
บ่มันบ่แล่นไวปานนั้นดอกมัน นี่ทุกคนได้แล้ว
โอ้ย
<laughs> ได้แต่กล่องเดียวนี้ อ๋อตัวใหญ่
ตัวจับสู้กาจับอยู่
เอาแกะออกก่อน
แขวกันบ่ เห็นแล้วได้นี่ มีดลำแปะนะ
มาดูหาแกมี
บ่ได้มีเด้
เอามีดมึงถิ่มอยู่ไส
อยู่ไส
บ่ได้คือ
แปะถิ่มมีดแล้ว
บ่ได้คือส่วนละคืออันนั้นคืออัน
มีเห็นอยู่
พระก็คืออันไหนเด้คืออันเสียมมาเด้
เอาไปแล้วเด้มันขับ <laughs> ได้แล้วหนึ่งอู้ยไปจนสิเบิดแล้วนี่
เด้กระมิดอยู่ในกระตานี่แหละ
เออ เอาถือดู
มาแล้ว
มันขับบินไปยั่วๆเอาใส่ถุงเสือก็บินไป จะจังได้เลยบัดนี้
ดึงมาดู คนมันบ่ปากมันเนาะ
ยังบ่อยากเป็นบ้านะ
ยังบ่อยากเป็นบ้า
เป็นบ้า <laughs> ยังไม่อยากเป็นบ้าจับโซ่ดู
พอแขวน่ะแหลมๆทุกคน
เฮ้ยยังเด้ อยากคือหมีปานตัวดำๆยาวสิเหลือมทางสิ
อุ้ย แบบ คนน่ะนะทั่วเบิดกระโต เอาอยู่บ่ไปชิม
อืมบ่เอาแล้วอยากเป็นบ้า
กินบ่ บ่กินได้แต่ อีพ่อเคยขุดให้กินอยู่
หรือว่าเอาปล่อยเพิ่นบ่ สัตว์บ่หลายนี่เอาเลย
เออ สัตว์สงวนอยู่บ่บึงนี่ <laughs> ใหญ่อีหลีทุกคน
สงวนเนาะ เป็นแมงมุมยักษ์ค่ะว่านี่
แม่นเดี๋ยวเราสิเอาไว้
ก็ให้มันอยู่
หักขุดรูมันแล้วล่ะได้ทุกคน <laughs> ขุดรูมันแล้วล่ะแต่ว่ามันก็สิกดรูมาอยู่ดอก
เราบ่กล้าเอาเนาะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่หายากสุดเลย
<laughs> เคยกินอยู่
ถ่ายรูปคู่กันดู ถ่ายรูปคู่กันดูแบบ พวกหนาคือกันกับบอกก็ได้นี่
โอ้บึ้ง ใหญ่อีหลีเนาะ แขวน่ะแหลมแหลม
มันมีจักชนิดก็บึ้งนะมีสองชนิดบ่หรือว่าอันเดียวนี่
เขาเอิ้นแบบมันจัดอยู่ในหมวดอันสายพันธุ์อันพวกแมงมุมสไปเดอร์แมนเอ้ย Spider
Spider
แต่ว่าบ่ฮู้
มัน
วันนี้ผมมาเจอ
ว่าเป็นสายพันธุ์ใดแต่ว่า วันนี้ผม
ไปเดอร์แมนที่กลางป่าอเมซอน
Spider
Spider เนาะบ่แม่นแมน
ไปเดอร์แมน
ตัวใหญ่มากเลย
มันมีเป็นมันลักษณะมันเป็นสีดำเนาะแต่ว่าบาดลัดน่ะล่ะเคยเห็นอีพ่อขุดได้นะตัวน้อยกว่านี้พี่น้อง
กินได้แซ่บ
ตัวน้อยกว่านี้แล้วก็กินได้แซ่บ
แซ่บอีหลีมันมัน
รสชาติมันจะคือแมงอย่างสินเคยกินอยู่แมงอย่างสิน
มัน เนื้อมันนี่แบบลายนี่เนื้อในก้นมันนี่มีแต่เนื้อ
มันอาจสิเป็นยาชนิดใดชนิดหนึ่ง
คันสิแม่นได้ อ๋อใหญ่อีหลีเพื่อสิหารูมันเห็นส่ำนี้น่ะไปเลาะเบิดมื้อก็บ่เห็นทุกคนแต่ว่ามื้อนี้น่ะแบบค่อนข้างว่าโชคดี ยังได้เห็นแต่กี้น่ะอีพ่อพาไปขุดอยู่นาสะพรรูน้อยกว่านี้
หูน้อยกว่านี้หูใหญ่เลยหรอ
อันนี้น่ะใหญ่อีหลีหรอ ถ่ายรูปมาให้เราเบิ่งเราสิว่าคือบ่เอาเราสิว่า
บ่กล้าถือมาดอกมันไกลเนาะ
แม่น
ย้านมันกระโดดใส่พี่น้องลัดย้าน
บ่มันรู้แหล้วตัวนี้น่ะรู้
หูบ่เออมันคือหู
จนเราบ่อยากเอามัน
เออ มันถ่อมตนกันแม่นคนเฮาก็ สังเกตนะพี่น้องไร้เดียงสาแบบว่าปกตินะบึ้งนะเวลาเฮาขุดขึ้นมานะมันสิแล่นขึ้นมาเนาะอีพ่อเราขุดแต่เฮาแต่ยังน้อยเนาะแล่นขึ้นมาโลด
มันแล่น ขึ้นมา แม่น แล่นขึ้นมาฮอดเทิงพี้
เออแล่นขึ้นมาแล้วมันอยากคบเฮาแต่ว่าบึ้งเนี่ยมันกินอาหารอีหยังเป็นอาหารมันก็
มันสิวางตะข่ายไว้นั่นน่ะคุมมันน่ะตั๊กแตนหรือว่ามดหรือว่าแมงอิหยังที่ว่าแบบเป็นที่ว่าเป็นเนื้อเนี่ยนะที่ว่ามัน กินได้มันก็สิกินพวกแมงไม้สรุปง่ายๆแต่ถ้ามันจับตัวใหญ่แล้วมันก็กินด้วยกันกินเนื้อ
กินพวกแมงไม้บึ้งนะพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นแมงหยังแบงหยังวะ คิดบ่ออกเนาะคอมเมนต์มาเนาะทุกคนว่าเอิ้นคือกันบ่บ้านลัดเอิ้นบึ้ง
ใหญ่เลย
บึ้งบ่แม่นหน้าบึ้งนะบึ้งนี่แหละบึ้ง <laughs> ย้านเด้เป็นตาย้าน
เดี๋ยวหาจับอีกเทื่ออันหนึ่ง
จับอีกเด้อว่ะ
คือหูแท้วะ
โหลีหลอ
ป๊าดแห้งได้บักแห้งๆเออตกใจว่ำ
แห้งบ่
<laughs> อ๋อแห้งอีหลี
เพิ่นก็มันเอาแขวออกมาแล้วระวังเด้อ
อ๋อแขวนะทุกคนแบบ
แขวนะ
แขวพิษ จักพิษบ่พิษหรอตัวนี้บ่ฮู้แต่ว่า ชนิดหนึ่งน่ะมีพิษ แขวหั้นนะ อันตรายหลายบ่ทุกคนบ่ฮู้ <laughs> จับเสื้อได้นี่นะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ที่บ่มีความรู้พอเนาะพี่น้องอย่าไปจับมั่วนะเพราะว่ามันสัตว์พวกนี้มันส่วนมากมันสิมีพิษเนาะก็เนาะ
แม่น
มันเป็นสัตว์จำเดียวจำพวกเดียวกันกับแมงมุม
แต่ถ้าว่าเราสิเอาไปเฮ็ดอาหารเราต้องหักแขวก่อนแต่ว่าถ้าเราไปหักแขวตอนนี้เนาะแบบ มันสิบ่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่ามันบ่มีแขวแบบจับสัตว์เพราะว่าเวลาสัตว์มาถูกหางมันปุ๊บเนาะสัตว์จำพวกนี้นะมันสิเอาแขวซักจึกลงแล้วสิปล่อยพิษใส่แล้วก็เฮ็ดให้สัตว์
สัตว์ตาย
ตาย
แต่ว่าวิธีหากินของมันก็คือมันมีกับดักใยเนาะ
แม่นโอ้ปากมา
ใยมันอยู่เทิงนั้น
เดี๋ยวกล้องมันบ่มีโฟกัสเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายนำ
สแวนะย้านพี่น้องยืนห่างๆแต่ว่าตอนนี้ทีมงานเฮาที่พากันมานะจักไปไสพี่น้องเอ้ยซุมเฮาก็เลยล่องหนอยู่แถวนั้นมื้อนี้บ่ได้หยังหลายก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแต่ว่าได้
<laughs> ให้ทุกคนเบิ่ง หายเบิด มือสั่น
ส่ำนี้ก็พอแล้ว
แขวแบบแขวใหญ่
แขวใหญ่แขวใหญ่แขวอย่าคือหูสั้นนี่แขวสองเหลี่ยม
สองเล่ม แขวคือหูซัน
คือกันเลยหักแต่ว่าสีดำ
ใกล้ๆแขวนี่สิเป็นปากทุกคนแบบมันสิม้วนอาหารเข้าไปทางในมัน ตัวใหญ่เดี๋ยวจะเทียบใส่ฝ่ามือเบิ่ง
<laughs>
แขวแบบแขวใหญ่
แขวใหญ่แขวใหญ่แขวอย่าคือหูสั้นนี่แขวสองเหลี่ยม
สองเล่ม แขวคือหูซัน
คือกันเลยแต่ว่าสีดำ
ใกล้ๆแขวนี่สิเป็นปากทุกคนแบบมันสิม้วนอาหารเข้าไปทางในมัน ตัวใหญ่เดี๋ยวจะเทียบใส่ฝ่ามือเบิ่ง ค่อนข้างว่าใหญ่
เฮ้ย คนจะหนึ่งก็อยากคือแมงคามนะปล่อยเพิ่นไปบัดนี้ไปเด้อลูก ขอบใจหลายๆ เพิ่นเข้ากล้องเด้เพิ่นดัง
พระเอกครับ
แต่บ่ฮู้ว่าตัวผู้ตัวแม่แล้วพี่น้องสัตว์แบบนี้รัดเบิ่งบ่ออกว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่แล้วก็เนาะ
แม่น
ตัวมันน่ะมีสีดำแล้วก็เป็นขนงามๆเลยดำดำปึ๊ดเลย
เบิ่งนั่นได้วะ ผู้ใดเบิ่งเป็นว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่ก็คอมเมนต์มาเลยทุกคน แต่ว่า
สัตว์นั่นนี่มันอยู่ตามดงแล้วก็เนาะ
มักมันอยู่หม้องหกๆมันหากินสะดวก
นี่
เบิ่งดูหาฮูน่ะเลิกอยู่บ่เบิดแล้ว
ลื่นหูแมงกิโลสองคุยพี่น้อง
เบิดแล้วบ่หัน
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วอยู่ข้างในมันบ่
โอ้ตัวใหญ่อีหลี
เห็ดผงอยู่
เอาแขวครบแขวมันเอาไป
สัตว์แบบนี้นะคะมันออกลูก